สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่าน รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆจัดรายการโดยสมชายน้อยสาคร วันนี้ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมตั้งหัวข้อเรื่องไว้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไร นะ ก็คือก็ได้ฟัง YouTube ของเซียนใหญ่เบอร์ใหญ่เบอร์ต้นๆของเมืองไทย บางทีเนี่ยถ้าเป็นคนไม่รู้ หมายถึงเราฟังโดยไม่รู้และเราไม่ได้ ไม่ได้คิด ไม่ได้ไตร่ตรองไม่ได้ เขาเรียกว่าวิเคราะห์ข้อมูลให้ดีเนี่ยเราก็ย่อมเชื่อเขา และยิ่งถ้าเขาเป็นคนที่เรา เราเชื่อว่าเขาเป็นผู้รู้เราก็จะ ยึดเอาสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมานะโดยที่เรา ขาดการไตร่ตรองนะอันนี้อันตรายมันอาจจะเป็นความเชื่อก็ได้ ทีนี้ว่าวิธีค้นหาความจริงมันคืออะไรข้อเท็จจริงมันคืออะไร นะเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เรียงให้ท่านเพื่อนๆฟัง อันนี้ก็คือ อะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงอะไรที่มันเป็น เฮ้ยความเชื่อนี่นะอะไรอย่างเงี้ยเราบางทีเราฟังเขาไปเรื่อยๆแล้วเราไม่ได้ฉุกคิด เราคิดว่าเฮ้ยมันพูดอะไรมันก็ถูกหมดนะ จริงๆไม่ใช่นะ เราจะต้องค้นหา ข้อเท็จจริงคำพูดตรวจสอบความรู้ โชคดีนะพวกเราเดี๋ยวนี้มันมันดีอยู่อย่าง เราคนที่เราคิดว่าเขาเก่งๆเนี่ย เขาก็ออกมาให้ความรู้ พอเขาให้ความรู้เนี่ยเราก็เลยรู้ว่าสิ่งที่เขารู้ มีอะไรบ้างถูกผิดอย่างไรใครถูกใครผิด ข้อเท็จจริงคืออะไรนะอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ดี แต่ในขณะเดียวกันที่มีบางคนตั้งตัวเป็นเซียนใหญ่ ก็ไม่ได้ให้ความรู้อะไรเลยเพราะอะไร ไม่ใช่ว่าเพราะเขารู้นะ <laughs> เขาไม่รู้เขาไม่รู้จะให้ให้ความรู้ได้ยังไงบนความที่เขาไม่รู้อย่างนั้น สู้เขาตีไก่ลักกินไปเรื่อยๆดีกว่า ทำให้ทุกคนเหมือนกับว่าเขารู้แต่จริงไม่รู้ห้าอะไรเลยนะ ไม่รู้ห้าไม่รู้หกอะไรเขาก็เลยไม่แสดงความรู้ไม่ใช่ห่วงวิชานะที่มีความรู้จะแสดง นะทีนี้ก็มันก็จะมีพวกสู่รู้อวดรู้อวดอวดเก่งขึ้นมา ก็แสดงความรู้ เราเราจะมองได้ยังไงเราเราจะไปสรุปได้ยังไงว่าเขาอวดรู้อวดเก่งอวดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมองจากความรู้จากคำอธิบายเขา ว่าสิ่งที่เขาอธิบายหรือใช้ความรู้อธิบายนั้นน่ะ มันเป็นข้อเท็จจริงหรือว่ามันเป็น ความเชื่อของเขาเองนะ อ่าเขาเชื่อมาอย่างนั้นเองนี่หว่าอะไรอย่างนี้ แล้วเราจะสังเกตนะเออคนเหล่านี้เริ่มจะไม่ใช้อะไรที่ผมบอกไม่ดีเขาจะไม่ใช้แล้วอย่างเชื่อว่าน่าจะคิดว่าเนี่ยหายไปแล้วนะ นะหายไปแล้ว แต่ในขณะเดียวกัน ที่ผมบอกว่าคนที่จะเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการได้ต้องรู้จักแม่พิมพ์ต้องรู้จักขบวนการผลิต นะก็เริ่มออกมาให้ความรู้ขบวนการผลิตเรื่องแม่พิมพ์อะไรอย่างเงี้ย แต่เนื่องจากว่า บนความไม่รู้จริงของตนนั้น มันก็มีข้อผิดพลาด ทำให้เราเห็น ทำให้เราเห็นพิรุธจากความรู้ที่ไม่ถูกต้องนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง นะก็เราเล่าเล่าให้ฟังไปเรื่อย ยังไงเพื่อนๆก็ดู YouTube อะไรที่ผมแชร์แชร์ไปบ้างก็ดีเพราะว่ามันจะเกิดคำถามเมื่อมันเกิดคำถามเนี่ย แล้วเราสงสัยใช่ไหมเราฟังแล้วเราสงสัยแล้วก็เกิดคำถามเราก็จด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 ไว้ พอจดไว้ปุ๊บพอเราเจอคนที่จะเฉลยได้เนี่ยเราก็ถามเลย เพราะถ้าเราไปถามเขาเขาไม่รู้เขาไม่รู้จะตอบยังไง นะ เขาก็ตอบไม่ได้แต่เราถ้าเราถามคนรู้เนี่ยหรือเรามารวมตัวกันรวมความหัวหัวคิดกันอ่ะ สมมติว่าผมก็ไม่รู้นะไม่มีใครรู้เลยแล้วเราก็มานั่งคุยกันอย่างเงี้ย เราก็ยังมีวิธีทางที่จะแยกซ้ายแยกขวาได้เออผมเชื่อว่าตรงนั้นนะครับผมเชื่อว่าตรงนี้นะครับ อะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็จะมาดูว่าความน่าจะเป็นอะไรมันชัดเจนที่สุดแล้วเราก็ควรจะเดินไปทางนั้นนะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมตอบให้นะเพราะเรื่องนี้ผมเป็นคนเปิดประเด็นมาทั้งหมด ให้ค้นหาความจริงทั้งหมดจากเรื่องนี้เรื่องแม่พิมพ์เรื่องกระบวนการผลิต นะเรื่องมาตรฐาน ดังนั้นเนี่ยส่วนเนี้ย ผมถือว่า ผมรู้นะ ผมก็ถึงอธิบายให้เพื่อนๆฟังได้ ตอบคำถามเพื่อนได้ก็คือใครจะเชื่อมาอย่างไงก็แล้วแต่ถ้ามันมันผิดทางผมก็จะบอกประคองเอาไว้ไง ว่าเอาเอาใหม่เอาใหม่ นะวันนี้ก็มีเพื่อนมาถามเหมือนกันว่าเออตกลงเนี่ย เนื้อพระเนี่ยอาจารย์ไม่เคยเฉลยเลยว่าเนื้อเนื้อก่อนพิมพ์มัน ปั้นกดหรือเทหยอดนะ ผมยังไม่เฉลย คือผมอยากจะให้เพื่อนๆทำการบ้าน คิดไป เพราะว่าเซียนก็คิดแบบเรานะ ไอ้คนที่มันอ้างรู้ตูชำนาญเนี่ยมันก็มีความรู้เท่ากันหมด ไม่รู้เหมือนกันว่าเนื้อก่อนพิมพ์เป็นอะไร ไม่รู้เหมือนกันแม่พิมพ์เป็นยังไง ไม่รู้เหมือนกันว่าคำตอบที่ที่เราจะพาไปหาความรู้นั้นได้อ่ะอันเป็นข้อเท็จจริงอ่ะมันคืออะไร นะ นี่ผมก็เลยไม่เฉลยไง เพราะอย่างน้อยอ่ะเวลาเพื่อนทำการบ้านเนี่ยจะรู้ว่าเออเฮ้ยมันเดินไม่ได้ซ้ายเดินไม่ได้ขวาเดินไม่ได้ เนื้อก่อนพิมพ์เป็นอะไร ตกลงปั้นกดหรือเทหยอดดีไปซ้ายก็ไม่ได้ไปขวาก็ไม่ถูกเออเฮ้ยจริงๆแล้วมันคืออะไรอ่ะ มันก็จะเจอปัญหายิ่งถ้าเราไปทดลองทำเองเนี่ยจริงอยู่แล้วอาจจะทำได้แต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยแล้วแม่พิมพ์จริงๆแล้วมันเป็นยังไง แล้วเนื้อเนื้อก่อนพิมพ์เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเห็นไหมมันจะขาดคำตอบอยู่สองข้อ ทำให้ให้เรายังไงอ่ะ เราก็พยายามจะคิดค้นแล้วก็ทดลองทำหาคำตอบจริงๆให้ได้อันนี้แหละเขาเรียกว่าเราเกิดการ อยากรู้ แล้วเราก็ ค้นหาความจริงเราไม่ได้คิดหาความจริงแบบเรียนมันพูดไง หรือใครพูดที่โดยที่ ไม่รู้ว่าความจริงมันคืออะไรนะคือเนี่ยมันเป็นข้อทดสอบที่ผมบอกบอกเพื่อนๆว่าให้ทำดูหรืออะไรก็แล้วแต่นี่มันเป็นการค้นหาความจริง แล้วสุดท้ายเนี่ยเมื่อเราทำแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่ามันจะได้ออกมายังไงนะ เราก็จะเกิด การเรียนรู้ ด้วยตัวเราเองอ่ะ แล้วเราก็จะพบว่าเฮ้ยมันซ้ายไปก็ไม่ได้จริงๆขวาไปก็ไม่ได้จริงๆเฮ้ยแต่ผมว่ามันมันไปได้ทั้งสองทางเลยนะเนื้อเนี่ยก่อนพิมพ์เนี่ยมันทั้งปั้นกดและเทหยอด ก็ลองทำดูดินะ มันต้องมีทั้งสองแบบจ้ะ จริงเหรอ เออใช่ไหม อันนั้น คุณรู้ความจริงหรือคุณเชื่อ นะเราก็จะได้คำตอบส่วนตัวเราเองเลยเฮ้ย โอ้ สมชายมันทักอย่างนี้เลยเหรอ มันทักอย่างนี้เลยเหรอแล้วตกลงคุณคุณรู้รู้ความจริงหรือคุณเชื่อ เออก็ไม่รู้ความจริงเพราะอะไรเพราะว่าแม่พิมพ์เนี่ยมันจะระบุได้ว่า เนื้อที่ถูกต้องอ่ะมันควรจะเป็นอะไรเห็นไหม อย่างน้อยเนี่ยเราได้ฉุกคิดไงว่าเออ เออใช่ใช่ไหม เราไม่เห็นแม่พิมพ์นี่หว่าเราก็เชื่อว่าเนื้อมันก็น่าจะปั้นกดแล้วก็เทหยอด ก็ได้เออหรือแม่พิมพ์มันเป็นอย่างนี้ก็ได้เป็นอย่างนี้ก็ได้เฮ้ยแล้วตกลงมันมันเป็นยังไง มันตอบไม่ได้สองข้อเลยนะคือหนึ่งแม่พิมพ์เราไม่รู้สองเราก็เลยตอบเรื่องเนื้อไม่ได้ เข้าใจแล้วนะตอนนี้เข้าใจแล้วนะว่าเราเราเองเจอปัญหาอะไรกันเพื่อนๆเจอปัญหาอะไรกันแล้วก็จงยอมรับมันว่าเราเจอปัญหานี้ แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูว่า เซียนใหญ่หรือ คนที่เขาอ้างตัวเป็นผู้รู้ชำนาญการมันจะเจอปัญหานี้ไหมเออมันก็เจอ มันก็เจอเหมือนกัน นี้พอมันเจอเหมือนกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น อธิบายผิด บนความที่เราคาดเดา นะต่อให้เดาถูกสมมุติว่าเดาถูกมันก็อธิบายผิด คือ ความรู้ที่มันผิดอยู่แล้วเนี่ย ความรู้ที่ไม่รู้จริงไงมันอธิบายถูกเฉียดก็ได้แต่มันไม่ถูกทั้งหมดมันเฉียดเข้าไปถูก คือมันมีอยู่สองข้อไงมันมีกกับขอใช่ไหมไม่ปันกดจะเทหยอดแล้วว่าไอ้ข้อนี้กูต้องผ่านกันไปให้ได้ ต้องเดาแล้ว เสี่ยงเดา นะ นี่พอเสี่ยงเดาเดี๋ยวมันจะเจอปัญหาอะไรเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกัน นะ เสี่ยงเดาเอาแล้วแม่พิมพ์มันเป็นยังไงเอาเขาว่าหินกูก็หินด้วยแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าแล้วจริงๆคืออะไรไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้แล้วจะไปอธิบายได้ยังไงนะ อธิบายมันก็เลยผิดบนความเชื่อนั้น ทำไมอย่างนั้น นะ เดี๋ยวนี้มันมันมีนี่ขึ้นมาใหม่เออเมื่อกี้ผมก็ได้ฟังเมื่อก่อนนี้นะดูเนื้อใช่ไหม ดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้โอเคจบเดี๋ยวนี้พูดแม่พิมพ์ ต้องดูแม่พิมพ์ แม่พิมพ์ของพิมพ์นั้นด้วย ต้องดู วิธีทำเออวิธีทำต่อแล้วนะดูวิธีทำเอาเข้ามาแล้วนะ นะเรื่องนี้ผมพูดมาตั้งนานแล้วนะเรื่องกระบวนการผลิต แล้วก็สามก็ดูเนื้อเหมือนกันดูเนื้อแล้วก็ดูธรรมชาติความเก่า เดี๋ยวเขาก็จะเอาความรู้ผมลงไปนั่นแหละเพื่ออะไรเพื่อเพื่ออยู่ได้ตราบใดที่ผมยังไม่เฉลย นะ ตอนนี้ก็นิ่งกันหมดแล้วค่อนข้างจะนิ่งเพราะมันไม่รู้จริงไง เมื่อไม่เห็นแม่พิมพ์เรื่องเดียวเอาเดาแม่พิมพ์เอาเดาได้เดายังไงก็เดาได้จริงๆอ่ะเดายังไงมันก็เดาได้แต่ว่าลักษณะของแม่พิมพ์มันเป็นยังไง มันต้องให้ข้อเท็จจริงเพราะข้อเท็จจริงข้อที่หนึ่งมันจะมันจะส่งผลไปข้อเท็จจริงข้อที่สอง ข้อที่สามข้อที่สี่ได้ นะ อันนี้แหละอันนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้เห็นว่าเฮ้ย เดี๋ยวเราได้เห็นนะเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ให้ดูเดี๋ยวเราจะเฮ้ยกันเดี๋ยวเราจะเฮ้ยกัน ท่านเอกมลบอกครูครับวันนี้ได้ฟังเพียงคนหนึ่งที่ครูแชร์ในเฟซผมเข้าไปฟังเขาชี้จุดให้ดูพอจับใจความได้ว่าหนึ่งพิมพ์ถูกเนื้อถูกธรรมชาติใช่ทุกอย่างรวมตัวกันคือแท้ ตอบใช้หลักการเดิมๆอีกครับเขาบอกว่าที่สำคัญคือพิมพ์วิธีการทำอ่าวิธีการทำใช่เขาเขาเพิ่มตรงนี้เข้ามาเห็นไหม วิธีการทำ เนื้อหาธรรมชาติเป็นสี่ข้อเหล็ก ตอบก็ใช้หลักการเดิมๆอีกถูกต้องไงอธิบายไม่ได้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าเขาอธิบายผิดอย่างไรอย่างไรนะเดี๋ยวท่านก็ถามแล้วกันใครสงสัยอะไรตรงไหนก็ถามผมจึงบอกว่าเวลาเราฟังเราอย่าฟังแต่ถ่ายเดียว ฟังแล้วเราต้อง เออเอออะไรอย่างเงี้ยเราต้องคิดตามนะแล้วมันจะสนุก แล้วเราก็จะมีคำถามถามได้นี่เดี๋ยวถามถามสมชายได้เดี๋ยวสมชายมันก็ตอบตอบหรือไม่ตอบมันก็จะบอก นะ อันนี้ดีนะ คือเวลาเราได้ฟังได้อะไรแล้วเราก็มานั่งคุยกันนะ อย่างน้อยเขาอาจจะไม่ไม่กระจ่างแต่เดี๋ยวเราฟังแล้วเราติดข้อตรงไหนแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลย เรามา แทงเขาเรียกว่าแทงทะลุป้องกันทีละข้อ เขาบอกว่าที่สำคัญคือพิมพ์วิธีการทำเนื้อหาธรรมชาติเป็นสี่ข้อเหล็ก ตอบก็ใช้หลักการเดิมๆอีกครับอืมใช่ บริเวณสามบริเวณรักแร้ถ้าพระสวยจะมีเส้นกลมๆมากให้เห็นชัดเจนครูตอบบอกไม่มีคู่แฝด ครับ สี่หน้าอกและซอกแขนมีความ ลึกมาก ถ้าสวยๆมันจะคมชัดแน่นอน ตอบเนื้อก่อนพิมพ์เป็นยังไงปั้นกดหรือเทหยอดแล้วเอาพระออกตอนไหนตัดหรือตอกยังไงตัดจากหน้าไปหลังหรือหลังมาหน้า ผมเลิกฟังไปเลยเออใช่บางทีเนี่ยคนเราก็ ฟังได้ฮะฟังได้ ฟังได้แต่เราต้องจับใจความสำคัญของคำอธิบายเขาให้ได้ มันน่าอายมากตรง เน็ตค้าง เน็ตค้างแล้วไหม ได้ได้ยินได้ฟังกันอยู่ไหมครับ ยี่สิบหกท่าน ได้ยินไหมครับอ๋อได้ยินอยู่เนาะยังมี ผมไม่แน่ใจตอนนี้หน้าจอผมดำมืดไปแล้ว นะโอเคไม่เป็นไรเราก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆนะ ทีนี้ว่าหลักการของพวกเขาเนี่ยเขาก็อธิบายได้แบบนี้แหละมันหนีหนีตรงจุดนี้ไม่ได้แต่เขาเพิ่มไงเพิ่มในสิ่งที่เขาเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันต้อง มันต้องก้าวข้ามผ่านแม่พิมพ์ไปให้ได้ หนึ่งเวลาเขาพูดเนี่ยหนึ่งเวลาเขายึดพิมพ์เขาก็บอกว่ายึดแม่พิมพ์ของพิมพ์เป็นหลัก คือยึดแม่พิมพ์ของพิมพ์นั้นให้ได้จำแม่พิมพ์ของแม่จำแม่พิมพ์ของพิมพ์นั้นให้ได้ แต่เขาไม่รู้ว่าแม่พิมพ์นั้นมันมันทำจากอะไร มีลักษณะยังไง คือพยายามจะบอกเอาเรื่องแม่พิมพ์ของพิมพ์นั้นให้ได้ ซึ่ง ซึ่งมันมันไม่ได้ไง ซึ่งมันไม่ถูก อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเน็ตมันเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่ามันก็ยังเดินดีอยู่ เมื่อกี้เห็นเพื่อนทำหน้าเศร้ามาไม่แน่ใจ ยังได้ยินกันอยู่เนาะ ก็ก็โอเคยังกด กดถูกใจให้กด กดรูปหัวใจให้โอเคงั้นผมคุยต่อ คุยจากตรงเมื่อกี้ก็ได้ มันเขาเขาก็จะดูดูแค่เนื้อถูกพิมพ์ใช่ทำทำความเก่าได้กันอยู่แค่นี้ตอนนี้ก็เริ่มเพิ่ม วิธีทำ แล้วแล้วคือวิธีทำเนี่ย วิธีการทำเนี่ยเวลาเขาอธิบายเนี่ย ก็ได้แต่พูดลึกลึกนะครับลึกนะครับลึกนะครับ อะไรแบบเนี้ย ซึ่ง ซึ่งอะไรอ่ะมัน มันจินตนาการอ่ะผมผมใช้ใช้คำอย่างนี้ดีกว่า คือพิมพ์ก็ยึด พูดเหมือนรู้จักแม่พิมพ์นะ แต่เขาไม่ได้บอกว่าอะไรอ่ะ ลักษณะของแม่พิมพ์มันเป็นอย่างไรนะแต่เขาบอกว่าอยู่อย่างหนึ่งก็คือปั้นกด คือเอาเอาเอาเนื้อไปประทับกับแม่พิมพ์ แล้วก็มีการตัดด้านข้าง มันทำให้เกิดหลุมด้านข้างไอ้หลุมด้านข้างเนี่ย เขาบอกว่ามันเกิดจากรอยครูดนะ ที่ท่านเอกมลถามว่าตัดจากหลังไปหน้าหรือหน้ามาหลังเนี่ย เขายกหน้าเขายกหน้าเอ่อเขายกหน้าพระขึ้น ถ้าเราเห็นน่ะยกหน้าพระขึ้นแล้วก็เขาวาดเฉียงลงมาแสดงว่า เขาถึงเขาไม่ได้พูดเนี่ยเราพออนุมานได้ว่าเขาตัดจากหน้าไปหลัง นะ อันนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่ง ทีนี้ มันเกิดหลุมนั้นได้ยังไงรอยคูดมันก็ต้องคูดตรงๆถ้าเวลาเราเอาเราลองเอาอะไรไปใส่ในดินน้ำมันแล้วเรากดลงไปมันจะไม่เกิดหลุมลึกเข้าไปอย่างนั้น มันก็จะต้องเกิดรอยคูดลงมาคือคูดเป็นเส้นๆนั่นแหละ ก็คือลักษณะของการตัดนะถ้าถ้าเขาบอกว่ามันมีการตัดแบบนั้นมีรอยคูดแบบนั้น ทีนี้ วิธีการทำเห็นไหมเขาพูดไม่ชัดเจน เขาไม่รู้ว่ามันทำยังไงแต่เขาบอกว่าเขาดูวิธีการทำ <laughs> แต่อธิบายไม่ได้นะ แล้วก็จริงๆแล้วความรู้ตรงนี้มันหายไปเลยเพราะอะไร เขาไม่ได้อธิบายว่าเออมันปั้นกดยังไงยังไงทำยังไงแล้วประทับกับแม่พิมพ์ยังไงอะไรยังไงแล้วตัดยังไง เพราะเขาไม่เห็นแม่พิมพ์ไงตอบมันย้อนไปตอบโจทย์แรกก็คือเมื่อย้อนย้อนไปตอบโจทย์แรกโจทย์แรกมันไม่มันไม่ไม่เคยเห็นน่ะ มันก็เลยตอบไม่ได้ก็ได้แต่บอกเออเป็นหินมั้งหินอะไรก็แล้วแต่ นะหินสบู่หรืออะไรก็แล้วแต่ตามแต่เขาเขาจะ อธิบายไปเพราะเขาเชื่อว่ายังไม่มีใครรู้ก็ไม่มีคนเฉลย ถูกไหม ก็ ก็อธิบายไปพูดไป นะ คือเรามาดูตรงข้อสี่ที่เดี๋ยวกันนะข้อสามบริเวณใต้รักแร้พระสวยจะมีเส้นกลมๆมากให้ชัดเจนครูบอกไม่มีคู่แฝด เออ ปัญหามันปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ เห็นยังไงก็อธิบายอย่างนั้นใครเห็นยังไงก็อธิบายอย่างนั้นได้นะ บางองค์มันก็มีบางองค์มันก็ไม่มีก็ได้นะ ทีนี้ให้เราไปมองตรง ตรงแขนตรงซอกแขนของเขาอะ ที่ที่ที่เป็นการโค้งตรงซอกแขนซอกด้านในตรงรักแร้นะ พระที่ จำจำอยู่ท่อนหนึ่งได้ไหมที่ผมเคยเอาตะเกียบมามาให้ดู ตะเกียบมันจะมีสองด้านด้านที่เราจับอาหารกินกันละด้านที่เราเอามือคีบ แล้วดูพระองค์องค์องค์ที่ที่ผมบอกว่าพระองค์พระใดๆก็ตามถ้ามีลักษณะตรงที่เราจับคีบที่เป็นเหลี่ยมๆเหมือนเสาเหลี่ยมๆไม่ใช่เสากลมอ่ะ พระแบบนี้อันตราย ให้ให้ไอ้นี่ได้เลยนะ ให้ห่างๆไว้ได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้ามันเป็นเสาเหลี่ยม มีลักษณะเป็นเสาเหลี่ยม เวลามันเข้าไปในแม่พิมพ์แล้วเนี่ย เมื่อกี้เขาบอกปั้นกดใช่ไหมโอเคผมจะอธิบายปั้นกดเข้าไป ถ้าเราเราอธิถ้ามันเป็นเหลี่ยมแล้วมันตั้งตรงมันก็เหมือนกับร่อง ร่องไม้กระดาน ร่องไม้กระดานเนี่ยไม้กระดานมันจะถูกตัดฉากใช่ไหมนั่นแหละเขาเรียกว่าเสาเหลี่ยมนั่นแหละคือตัดฉากตัดฉากลงไปเสาสี่เหลี่ยม ไปวางแล้วตัดฉาก สิ่งที่มันตามมาก็คือ ถ้ามันยิ่งลึกมากแล้วเส้นมันเรียวมาก เวลาเราดึงถอน ถอนเนื้อออกมาจาก ร่องกระดานนั้นน่ะ เราไม่เรียกร่องแม่พิมพ์ก็ได้เอาร่องกระดานนะง่ายๆ เอาง่ายๆกันเลยพอเราดึงมาปุ๊บเนี่ยถ้ามันหลุดออกมาได้ มันจะยืด คือพระเนี่ยมันมันจะยืดอ่ะเหมือนกับว่ามันยืด อย่างเสื้อเนี่ยมันยืดนะ ไอ้ตรงไอ้ตรงส่วนที่ที่มันเป็นอะไรอ่ะ เป็นแขนอ่ะมันจะยืด ถูกไหมถ้ามันไม่ยืดมันขาดคาอยู่ในร่องพิมพ์นั่นแหละ นะ อันนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยการการที่เขาอธิบายแบบนี้ มันขัดแย้งกับความเป็นจริงนะเส้นซุ้มต้องใหญ่เหมือนหวายผ่า การการที่มันเส้นซุ้มมันใหญ่เหมือนหวายผ่าเนี่ย ถามว่าเราก็เรียนรู้มาอย่างนั้นที่ผมบอกไงแต่ทีนี้ ลักษณะเส้นซุ้มที่มันผ่าแบบหวายผ่าเนี่ยมันจะโค้งเหมือนเส้นขนมจีนดิ มันเหมือนเราเอาเอาเส้นขนมจีนไปวางไว้ วางไว้บนพื้นเนี่ยพื้นอะไรก็ได้พื้นไม้เนี่ย ขนมจีนมันจะกลมแล้วมันจะโค้งเข้ามันจะตะปบเข้าแต่อาจจะไม่ตะปบเข้าก็ได้นะแต่มันจะต้อง slope ลักษณะของเส้นนะมัน slope เพื่ออะไรเพื่อให้มันถอดพิมพ์ง่ายแต่ที่ถ้าเราไปดูพระเขาเนี่ยมันก็ตั้งฉาก ส่วนอะไรที่มันตั้งฉากแบบนี้กับพื้นนะพื้นพื้นพื้นล่างมันอ่ะแล้วมันมีการตั้งฉากอยู่ข้างบนเนี่ย สิ่งนี้แหละมัน ทำให้เกิดความเสียหายในระหว่างการที่เรา เอาพระออกมาจากแม่พิมพ์แบบนั้นอย่างนี้ก็คือเขาอธิบายเรื่องปั้นกด มันติด มันออกไม่ได้อ่าแล้วทำไมมันออกได้ก็แม่พิมพ์มันคนละอย่างไง แม่พิมพ์ในโรงงานมันก็ออกได้แม่พิมพ์แบบนี้มันก็เหมือนกับแม่พิมพ์ที่ที่สร้างแบบหลวงพ่อกลวยปลอมอ่ะแม่แม่พิมพ์แม่พิมพ์ที่มีกรอบล้อมรอบด้านทั้งสี่แล้วมันมันจะดึงออกด้านหน้า ดันออกไปด้านหน้ามันก็ออกได้มันก็ออกเก้าสิบองศาได้ แต่ถ้าถ้าแม่พิมพ์เดิมเขาเนี่ยมันออกแบบนี้ไม่ได้ไม่มีทางได้เลยลองทำดูยิ่งลึกยิ่งดึงไม่ออก เพราะแม่พิมพ์มันเขาเรียกว่ามันตั้งฉากแม่พิมพ์ตั้งฉากกับซุ้มจำผมไว้อยู่อย่างนะเวลาเราดูพระไม่ว่าพระอะไรเลยซุ้มตรงซุ้มกอ พระลอดหรืออะไรอ่ะดูตรงรักแร้เขาก็ได้นะ ถ้าลักษณะเป็น เหลี่ยม เราเรียกว่าเสาเหลี่ยม หรือตะเกียบตรงปลายที่เราคีบอ่ะ จบ ยิ่งลึกยิ่งจบ คือมันออกมาไม่ได้นะ มันติด ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเห็นพระแบบนี้อ่ะเขี่ยทิ้ง ไม่ต้องดูอย่างอื่นแล้วไม่ต้องอธิบายอะไรเลยเขี่ยทิ้งได้เลย หรือมีกรอบมีขอบมีปิ้นมันย้อยย้วยอะไรแบบนี้คุณก็ไปดูมันก็เหมือนกัน เขี่ยทิ้งได้เลยไม่ต้องดู ยิ่งลึกมากยิ่งอันตรายมากนะและอีกอย่างหนึ่ง อะไรนะพวกตั้งฉากตั้งฉากอะไรพวกนี้ต้องระวัง ไม่ว่าจะเป็นฐานจะเป็นอะไรแล้วก็เส้นฐานจะตรงเป็นไม้บรรทัดเป๊ะเป๊ะแป๊บแป๊บแป๊บอย่างเงี้ยมันไม่ใช่หลังจะคมเป็นกระดาษ สันปกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ ลองสังเกตดูดูดูดีๆเพื่อนจะเข้าใจว่าผมพูดอะไรนะ